บอกข้อสอบกับอาจารย์ฉัตรค่ะวันนี้เราจะมาบอกข้อสอบให้คุณฟังอีกหนึ่งข้อนะคะเพื่อให้คุณได้รู้ก่อนที่คุณจะไปสอบนายหน้าว่ามันง่ายแบบไหนกันเชียวเอ้ยง่ายจริง ๆ หรือเปล่าแล้วทำไมใครถึงสอบผ่านไม่ได้ฉะนั้นเรามานี้วันนี้เราใช้คุณอีกหนึ่งข้อนะคะมาเรามาฟังกันเอาแบบง่ายๆนะ หากนายหน้าหรือตัวแทนได้รับใบอนุญาต2ครั้งติดต่อกันให้ใบรับเขาเรียกว่าให้ใบอนุญาตในคราวต่อไปอีกกี่ปีพูดง่ายๆว่าต่ออายุครั้งที่3คุณจะได้กี่ปีพูดง่ายๆนะคะก็1ปี ขอ2ปีคอ3ปีงอ5ปีคุณคิดว่าได้เท่าไหร่คะจำไว้นะตอนแรกในการที่คุณขอรับใบอนุญาตพอคุณต่อไปได้รับ1ปีปีที่2คุณได้รับ1ปีปีที่1ได้1ปีต่อปีที่1 1ปีต่อปีที่2 2ปีต่อปีที่3เท่าไหร่คะคำตอบก็คืององู5ปีค่ะในครั้งที่3คุณต่อ5ปีใช่ไหมฉะนั้นคุณจะต้องรู้ค่ะว่าเวลาการที่เราเป็นนายหน้าต่อครั้งที่1เท่าไหร่ต่อครั้งที่2เท่าไหร่ฉะนั้นเราเองก็เตรียมตัวได้เลยว่าตอนนี้คุณกำลังจะเป็นนายหน้าคุณจะต้องรู้ว่าต่อไปคุณจะต้องเป็นอย่างไรแต่ณวันนี้คุณมีหน้าที่สอบเพื่อให้คุณได้รู้ว่าการสอบนายหน้าเป็นอย่างไรข้อนี้คุณได้ไปแล้วนะข้อหนึ่งใครได้ข้อสอบแบบนี้ขอแสดงความยินดีด้วยเพราะว่ามันง่ายฉะนั้นคุณจะได้รู้และคุณจะต้องเข้าใจเกี่ยวเรื่องของแบบแต่ละหมวดเพื่อให้คุณจะได้ไปตอบคำถามเกี่ยวเรื่องของประกันวินาศภัยได้อย่างง่ายได้ค่ะแต่ถ้าอยากรู้ว่าติวสอบอย่างไรเพื่อให้คุณได้สอบผ่านครั้งแรกทักมานะอาจารย์ฉัตรก็จะบอกให้ด้วยเช่นกันแต่วันนี้คุณได้ไปอีกหนึ่งข้อขอแสดงความยินดีสอบผ่านครั้งแรกนะจ๊ะโชคดีค่ะ